สวัสดีค่ะเพื่อนๆตะกี้ก็ลงรูปให้ดูแล้วเนาะสำหรับสเปลครีม ทีนี้ก็จะมา ลงเนื้อให้ดูเนื้อครีมนะคะ เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้ นี่ ปิดกัน นี่ค่ะ เนื้อครีมนะคะ จะเป็นเนื้อครีมสีขาวแบบนี้นะคะ เห็นไหม สีครีมเนื้อครีมเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ เวลาทาลงไปเนี่ยจะค่อนข้างจะแบบเนียนกับผิวไปเลยนะคะ หาให้ดู นี่นะ มันจะไม่ขาวแบบเป๊ะ แต่คือมันจะขาวขุ่นๆ ซึ่งเหมาะกับทุกสภาพผิวนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นผิวขาว ผิวผสม ผิวเหลือง หรือว่าผิวสองสีผิวคล้ำนะคะ ได้หมดเลย เราจะถูให้ดู นี่เห็นไหม นี่ แต่ว่าสำหรับคนหน้ามันเนี่ยนะคะ แนะนำว่าใช้ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่ามันค่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมันนิดนึงCC Cream ตัวนี้นะคะ ก็ เหมาะกับผิวมันไหมก็นิดนึงนะ แต่คืออย่าใช้ในปริมาณที่เยอะ นี่เป็นไงคะ อันนี้คือทาแล้ว อันนี้คือยังไม่ทา เห็นไหมคะว่ามันเนียน เนียนมาก อ่ะ นี่เนียนมากเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้ นะคะ ตัวสเปล นะคะ 1 หลอดนะคะ 15 กรัมนะคะ 490 บาท นี่อยากบอกว่าใช้ได้นานมาก เขาบอก ฝากไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย Spell CC Cream 450 บาท 15 กรัม